ท่านผู้ฟังครับ เหนื่อยไหมครับ กับการต้องแป๊กตลอดเวลา เห็นแต่ภาพสวยๆ ในโซเชียลจนชีวิตจริงเราดูไม่ดีพอใช่ไหมครับ วันนี้ ผมจะมาแชร์ เจ็ด บทเรียนชีวิตจากปรัชญาวาบิซาบิ แนวคิดที่จะเปลี่ยนมุมมองเรา สู่ความสุขที่ไม่ต้องสมบูรณ์แบบครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ The Legend Cloud วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงแนวคิดที่อาจจะเปลี่ยนมุมมองของคุณไปตลอดกาล แนวคิดที่มองเห็นความงามในสิ่งที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป นั่นก็คือปรัชญาที่เรียกว่าวาบิซาบิ ครับ เพื่อนๆเคยไหมครับที่รู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเราดูเหมือน จะมุ่งไปสู่ความสมบูรณ์แบบอยู่เสมอ โฆษณาที่แสดงแต่ภาพคนที่ดูดีไร้ที่ติ สินค้าที่ถูกออกแบบมาให้ดูใหม่ เอี่ยมอยู่ตลอดเวลาหรือแม้แต่ความคาดหวังที่เรามีต่อตัวเองและผู้อื่น ที่จะต้องแป๊ะไปเสียทุกอย่าง แต่ในอีกมุมหนึ่งของโลกมีแนวคิดที่สอนให้เราหยุดพักจากความเร่งรีบ ในการแสวงหาความสมบูรณ์แบบนั้น แล้วหันกลับมาชื่นชมความงามที่เงียบสงบ ความงามที่มาพร้อมกับร่องรอยของกาลเวลา ความงามที่อยู่ในความไม่สมบูรณ์แบบ นั่นแหละครับคือหัวใจของวาบิซาบิ คำว่าวาบินั้นลึกซึ้งกว่าแค่คำว่าเรียบง่าย มันสื่อถึงความสงบความสันโดษ และการค้นพบความพอใจในสิ่งที่เรียบง่ายและเป็นธรรมชาติ ส่วนซาบิก็ไม่ใช่แค่ความเก่าแต่เป็นเสน่ห์ที่มาพร้อมกับอายุ ร่องรอยของการใช้งานที่บอกเล่าเรื่องราวในตัวของมันเองเมื่อรวมกัน วาบิซาบิจึงเป็นการเปิดใจให้กับความงามที่ไม่จีรังไม่คงทนถาวร และความงามที่ซ่อนอยู่ในความไม่สมบูรณ์แบบซึ่งจริงๆ แล้วมันก็คือสัจธรรมของชีวิตที่เราทุกคนต้องเผชิญ เพื่อให้เราเห็นภาพได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ผมมีนิทานญี่ปุ่น เรื่องหนึ่ง ที่จะช่วยให้เราเข้าถึงความรู้สึกของวาบิซาบิได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นครับ เป็นเรื่องราวของช่างปั้นหม้อที่ชื่อ เซนโซ เซนโซเป็นช่างปั้นหม้อที่มีฝีมือเป็นเลิศเขาตั้งใจปั้นถ้วยชาที่สวยงามที่สุดเท่าที่จะทำได้ ทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจ แต่ไม่ว่าเขาจะพยายามแค่ไหนเขาก็ยังรู้สึกว่าผลงานของเขายังขาดอะไรบางอย่างไป มันยังไม่สมบูรณ์ในแบบที่เขาต้องการ ด้วยความท้อแท้เซนโซจึงเดินทางไปพบอาจารย์เซนที่อาศัยอยู่อย่างสมถะบนภูเขา กระท่อมของอาจารย์เรียบง่าย มีเพียงของใช้ที่จำเป็นและสิ่งที่สะดุดตาเซนโซก็คือ ถ้วยชาที่อาจารย์ใช้มันดูเก่า มีรอยร้าวเล็กๆ และไม่ได้มีความเงางามเหมือนถ้วยชาที่เขาเคยปั้น เซนโซสงสัยไม่ได้เขาถามอาจารย์ถึงถ้วยชาใบนั้น อาจารย์เซนยิ้มอย่างเมตตาและตอบว่า เซนโซ เจ้าจ้องมองหาความงามในสิ่งที่เจ้าสร้างขึ้นมาด้วยความตั้งใจ แต่เจ้าเคยลองมองเห็นความงามในสิ่งที่มัน เป็นอยู่บ้างไหม อาจารย์ยกถ้วยชาที่มีร่องรอยนั้นขึ้นช้าๆแล้วกล่าวต่อด้วยน้ำเสียงที่สงบว่า ถ้วยชาใบนี้อาจจะไม่สมบูรณ์แบบในสายตาของโลก แต่มันได้ผ่านช่วงเวลามามากมาย มันได้ถูกใช้งาน มันมีเรื่องราวของมันร่องรอยเหล่านี้ และคือความงามในแบบของมันเอง ความงามที่ไม่ต้องปรุงแต่ง คำพูดของอาจารย์ราวกับสายลมเย็นที่พัดพาความอึดอัดในใจของเซนโซออกไป เขามองถ้วยชาในมือของอาจารย์อีกครั้ง และเป็นครั้งแรกที่เขาเห็นว่า รอยร้าวเล็กๆนั้นไม่ได้เป็นตำหนิ แต่มันคือส่วนหนึ่งของชีวิตของถ้วยชาใบนั้น เมื่อกลับมาที่หมู่บ้านเซนโซได้เปลี่ยนแปลงวิธีการปั้นหม้อของเขา เขาเลิกที่จะพยายามสร้างสิ่งที่ สมบูรณ์แบบตามมาตรฐานที่สังคมตั้งไว้ แต่เขาเริ่มที่จะปล่อยให้ดินเป็นไปตามธรรมชาติ ให้รูปทรงมีความเป็นอิสระ และเขาก็ไม่ได้พยายามที่จะปกปิดร่องรอยเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นระหว่างการสร้างสรรค์ สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นน่าประหลาดใจถ้วยชาที่ดูเหมือนจะไม่สมบูรณ์แบบเหล่านั้น กลับกลายเป็นที่ต้องการของผู้คน พวกเขาไม่ได้มองเห็นแค่เครื่องใช้ แต่พวกเขาสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นความเป็นธรรมชาติ และเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในความไม่สมบูรณ์แบบนั้นเอง บทเรียนที่หนึ่ง โอบกอดความไม่สมบูรณ์แบบ เพราะมันคือเรื่องราวของเรา ครับท่านผู้ฟังลองจินตนาการถึงช่วงเวลาที่เราส่องกระจกนะครับ สายตาของเรามักจะจับจ้องไปที่จุดเล็กๆที่เราไม่พอใจใช่ไหมครับ อาจจะเป็นรอยสิวเล็กๆ ที่เพิ่มขึ้นมาริ้วรอยบางๆ ที่เริ่มปรากฏตรงหางตาหรือแม้แต่รูปร่างที่เราคิดว่ามันยังไม่แป๊ะอย่างที่ใจต้องการเราจมอยู่กับการมองหา ความไม่สมบูรณ์แบบในตัวเอง ราวกับว่ามันคือศัตรูที่เราต้องกำจัดให้สิ้นซาก ในโลกที่เราถูกป้อนด้วยภาพของคนที่ดูดีอย่างไร้ที่ติ ผ่านสื่อต่างๆ นานา มันง่ายมากเลยที่เราจะรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ เราสร้างมาตรฐานความสมบูรณ์แบบที่สูงลิ่วขึ้นมาในใจ และพยายามอย่างหนักที่จะปีนป่ายไปให้ถึงจุดนั้น แต่ลองถามตัวเองดูนะครับว่า การวิ่งตามเงาของความสมบูรณ์แบบที่ไม่มีอยู่จริงนั้น มันทำให้เรามีความสุขจริงๆหรือเปล่า หรือว่ามันกลับทำให้เราเหนื่อยและวิตกกังวล และไม่เคยพอใจในสิ่งที่เราเป็นเสียที วาบิซาบิเข้ามาในจังหวะนี้แหละครับ เหมือนเพื่อนที่เข้ามาจับมือเราเบาๆ แล้วบอกว่า เฮ้ ไม่ต้องพยายามขนาดนั้นก็ได้นะ ความไม่สมบูรณ์แบบนั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้เธอเป็นเธอ มันคือการเปลี่ยนมุมมองของเราจากการมองหาข้อบกพร่อง ไปเป็นการชื่นชม เอกลักษณ์ ลองคิดภาพตามนะครับ คุณเคยเห็นใบไม้ร่วงไหมครับ แต่ละใบจะมีสีสันรูปร่าง และร่องรอยที่แตกต่างกันไป บางใบอาจจะมีรอยแมลงกัดแทะ บางใบอาจจะมีสีที่ซีดจางไปตามกาลเวลา แต่ความไม่สมบูรณ์แบบเหล่านั้น กลับไม่ได้ทำให้ความงามของใบไม้แต่ละใบน้อยลงเลย ในทางกลับกันมันกลับทำให้ใบไม้แต่ละใบมีเรื่องราวของตัวเอง มีเสน่ห์ที่ไม่เหมือนใคร ชีวิตของเราก็เหมือนกันครับท่านผู้ฟัง รอยแผลเป็นทางกายหรือทางใจที่เรามี ความผิดพลาดที่เราเคยทำ หรือแม้แต่ลักษณะนิสัยที่เราอาจจะไม่ชอบมันนัก สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่ต้องปกปิดด้วยความอับอาย แต่มันคือร่องรอยของการเดินทางในชีวิตของเรา มันคือบทเรียนที่เราได้เรียนรู้ มันคือสิ่งที่หล่อหลอมให้เราเป็นคนที่เข้มแข็งและเข้าใจโลกมากขึ้น ลองถามตัวเองอีกครั้งนะครับ ถ้าเราทุกคนสมบูรณ์แบบเหมือนกันหมด โลกนี้มันจะน่าเบื่อขนาดไหนความแตกต่าง ความไม่สมบูรณ์แบบนี้แหละที่ทำให้โลกของเรามีสีสัน มีความหลากหลายและมีความน่าสนใจ เหมือนกับวงออร์เคสตราที่เครื่องดนตรีแต่ละชิ้นมีเสียงที่แตกต่างกัน แต่เมื่อบรรเลงรวมกันกลับกลายเป็นเพลงที่ไพเราะจับใจ การโอบกอดความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง ไม่ได้หมายความว่าเราจะยอมแพ้หรือไม่พัฒนาตัวเองนะครับ แต่มันคือการเริ่มต้นจากการยอมรับและรักตัวเองอย่างที่เราเป็นในวันนี้เมื่อเรารักและเข้าใจตัวเองอย่างแท้จริงแล้ว เราจะสามารถเติบโตและเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้ โดยไม่ต้องแบกความรู้สึกผิด หรือความอับอายไว้กับ ความไม่สมบูรณ์แบบของเราอีกต่อไป มันเหมือนกับการที่เรามองกระจกแล้วยิ้มให้กับตัวเองอย่างจริงใจ มองเห็นทั้งจุดที่เราชอบและจุดที่เราอาจจะไม่ชอบมากนัก แต่เราก็ยังคงรักและยอมรับตัวเองทั้งหมด เพราะเรารู้ว่าความไม่สมบูรณ์แบบนั้นแหละ คือสิ่งที่ทำให้เราเป็นเรา และนั่นคือความงามที่แท้จริงครับ บทเรียนที่สอง ความงามซ่อนอยู่ในความเรียบง่าย เหมือนรสชาติของอาหารที่ไม่ต้องปรุงแต่งมาก ครับท่านผู้ฟังลองจินตนาการถึงช่วงเวลาที่เราได้พักผ่อนจากความวุ่นวายของชีวิตประจำวันนะครับ บางทีอาจจะเป็นเช้าวันอาทิตย์ที่เงียบสงบ หรือช่วงเวลาที่เราได้นั่งจิบกาแฟในมุมโปรดของบ้านในโมเมนต์เหล่านั้น เรามักจะพบกับความรู้สึกสงบและผ่อนคลายอย่างประหลาดใช่ไหมครับ ความรู้สึกนั้นบ่อยครั้งไม่ได้มาจากสิ่งของหรูหราหรือกิจกรรมที่หวือหวา แต่มันกลับมาจากความเรียบง่ายที่อยู่รอบตัวเรา ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน การแสวงหาความโดดเด่น และการพยายามที่จะมีมากกว่าอยู่เสมอ วบิสบิชวนให้เราลองลดความเร็วลงสักนิดแล้ว หันมาสังเกตความงามที่ซ่อนอยู่ในสิ่งธรรมดาธรรมดา ที่เรามักมองข้ามไป มันเหมือนกับการที่เราได้ค้นพบ สมบัติ ที่ถูกซ่อนไว้ในที่ที่เราไม่เคยคาดคิด ลองคิดภาพตามนะครับ คุณเคยสังเกตแสงแดดยามเช้าที่สาดส่องผ่านผ้าม่านบางๆ ไหมครับแสงสีทองอ่อนๆที่ค่อยๆ ทาบทาทุกสิ่งให้ดูอบอุ่น และมีชีวิตชีวาขึ้นมาหรือลองนึกถึงรสชาติของน้ำเปล่าเย็นๆ ในวันที่อากาศร้อนจัดสิครับความสดชื่นที่เรียบง่ายนั้น มันสามารถดับกระหายและทำให้เรารู้สึกดีขึ้นได้ทันที หรือแม้แต่การได้นั่งมองสายฝนที่โปรยปรายลงมา ฟังเสียงเม็ดฝนกระทบหลังคาอย่างเงียบๆ ในความเรียบง่ายเหล่านั้น กลับมีความสงบและความงามที่น่าประทับใจซ่อนอยู่ Wabisabi สอนให้เรามองเห็นว่า ความงามไม่ได้ผูกติดอยู่กับความซับซ้อน หรือความหรูหราเสมอไปบ่อยครั้ง ความงามที่แท้จริงกลับซ่อนตัวอยู่ในสิ่งที่ดูเหมือนจะธรรมดาที่สุด มันเหมือนกับเพลงบรรเลงที่ใช้โน้ตเพียงไม่กี่ตัว แต่กลับสามารถสร้างความรู้สึกที่ลึกซึ้งและกินใจได้อย่างน่าประหลาด ลองเปรียบเทียบกับชีวิตของเรา ในวันที่เรารู้สึกเหนื่อยล้ากับการไขว่คว้าหาสิ่งที่พิเศษและโดดเด่น ลองหันกลับมามองสิ่งเล็กๆน้อยๆรอบตัวดูไหมครับ อาจจะเป็นรอยยิ้มของคนที่เรารัก กลิ่นหอมของดอกไม้ที่บานอยู่ริมทาง หรือแม้แต่ความเงียบสงบในช่วงเวลาที่เราได้อยู่กับตัวเอง ความสุขและความงามไม่ได้จำเป็นต้องมาจากสิ่งของราคาแพงหรือประสบการณ์ที่หวือหวาเสมอไป บ่อยครั้ง มันกลับซ่อนอยู่ในความเรียบง่ายที่เรามองข้ามไปทุกวัน การฝึกฝนที่จะมองเห็นและชื่นชมความงามในความเรียบง่าย เป็นเหมือนการเปิดดวงตาที่สามให้กับจิตใจของเรา มันทำให้เราสามารถค้นพบความสุขและความพึงพอใจได้จากสิ่งเล็กๆน้อยๆรอบตัว โดยไม่ต้องดิ้นรนไขว่คว้าหาสิ่งที่อยู่ไกลเกินเอื้อม มันคือการเรียนรู้ที่จะพอในสิ่งที่เรามี และเห็นคุณค่าในสิ่งที่อยู่ตรงหน้า และนั่นคือความมั่งคั่งที่แท้จริงครับ บทเรียนที่สาม บ้านคือที่พักใจ ไม่ใช่แค่ที่แสดงความสมบูรณ์แบบ ท่านผู้ฟังลองจินตนาการถึงช่วงเวลาที่เราเหนื่อยล้าจากภายนอกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากการทำงานที่แสนจะวุ่นวาย การเผชิญหน้ากับผู้คนมากมาย หรือแม้แต่ความเครียดจากโลกที่หมุนไปอย่างรวดเร็ว ในช่วงเวลานั้นสิ่งที่เราโหยหามากที่สุดคืออะไรครับ ไม่ใช่ความหรูหราอลังการ ไม่ใช่การโอ้อวดความสำเร็จแต่เป็นที่พักใจ พื้นที่ที่เราสามารถทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไว้ข้างนอก และรู้สึกปลอดภัยอบอุ่น และเป็นตัวของตัวเองได้อย่างแท้จริง วาบิซาบิเข้ามาเพื่อเน้นย้ำถึงความสำคัญของพื้นที่นั้น ในโลกที่เรามักจะให้ความสำคัญกับรูปลักษณ์ภายนอก การตกแต่งที่ทันสมัยหรือการมีสิ่งของราคาแพงในบ้าน วาบิซาบิกลับชวนให้เราหันมาใส่ใจกับความรู้สึกที่บ้านมอบให้เรามากกว่า มันเหมือนกับการที่เราได้สวมเสื้อผ้าตัวโปรดที่อาจจะเก่าไปบ้าง แต่เนื้อผ้าที่นุ่มสบายนั้นกลับโอบกอดเราไว้ ให้ความรู้สึกผ่อนคลายอย่างบอกไม่ถูก บ้านในแบบวาบิซาบิก็เช่นกันครับ มันอาจจะไม่ต้องสวยงามตามมาตรฐานของคนอื่น แต่มันต้องรู้สึกดีเมื่อเราได้ก้าวเข้าไป ลองคิดภาพตามนะครับ คุณเคยมีมุมโปรดในบ้านไหมครับ อาจจะเป็นเก้าอี้ตัวเก่าที่นั่งจนคุ้นเคย ที่มีร่องรอยของการอ่านหนังสือมานับครั้งไม่ถ้วน หรืออาจจะเป็นโต๊ะไม้ที่มีตำหนิเล็กๆน้อยๆ จากการใช้งานของทุกคนในครอบครัว มุมเหล่านั้นอาจจะไม่ได้ถูกจัดวางตามหลักการออกแบบที่แป๊ะๆ แต่มันกลับเป็นพื้นที่ที่เราสามารถทิ้งตัวลงได้อย่างสบายใจ ปล่อยความคิดให้ล่องลอย และรู้สึกเชื่อมโยงกับความทรงจำดีๆที่เคยเกิดขึ้น วาบิซาบิสอนให้เรามองว่า บ้านไม่ใช่แค่สถานที่สำหรับแสดง ความสำเร็จของเราให้คนอื่นเห็น แต่มันคือ รังไหม ที่โอบกอดจิตใจของเราไว้มันคือพื้นที่ที่เราสามารถถอด หน้ากากที่เราสวมใส่ในโลกภายนอกออกและเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่ ความสะดวกสบายความเรียบง่ายและความเป็นธรรมชาติ จึงเป็นสิ่งสำคัญมากกว่าความหรูหราที่ฉาบฉวย ลองเปรียบเทียบกับชีวิตของเรา ในวันที่เรารู้สึกเหนื่อยล้าและต้องการที่พักพิงทางใจอย่างแท้จริง เราจะมองหาสถานที่ที่ตกแต่งอย่างอลังการหรือเปล่าครับ หรือเราจะโหยหาพื้นที่ที่คุ้นเคย ที่มีกลิ่นอายของความอบอุ่นและความรัก บ้านในแบบวาบิซาบิอาจจะมีแสงไฟที่นุ่มนวล มีของตกแต่งเพียงไม่กี่ชิ้นที่จำเป็นและมีความหมาย และมีบรรยากาศที่เงียบสงบ มันคือพื้นที่ที่เราสามารถชาร์จแบตเตอรี่ ให้กับจิตใจของเราได้อย่างแท้จริง เพราะบ้านที่แท้จริงนั้นไม่ได้วัดกันที่มูลค่าของสิ่งของ แต่วัดกันที่ความรู้สึกสงบสุขที่เราได้รับเมื่อได้กลับมาครับ บทเรียนที่ สี่ ช้าลงบ้าง เพื่อสัมผัสรสชาติของปัจจุบัน ครับท่านผู้ฟังลองจินตนาการถึงชีวิตของเราในแต่ละวันนะครับ ราวกับว่าเรากำลังวิ่งแข่งกับเวลาอยู่ตลอดเวลา ตื่นเช้ามาก็รีบเร่ง กินข้าวก็รีบๆทำงานก็เร่งด่วน แม้กระทั่งช่วงเวลาพักผ่อน เราก็ยังคงถูกกระตุ้นด้วยสิ่งต่างๆ รอบตัวทั้งโทรศัพท์มือถือ โซเชียลมีเดีย จนแทบจะไม่มีวินาทีไหนที่เราได้อยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง ได้สัมผัสกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตรงหน้าอย่างลึกซึ้ง ในโลกที่หมุนไปอย่างรวดเร็วนี้ วาบิซาบิเข้ามาเพื่อเตือนเราเบาๆว่า ช้าลงบ้างก็ได้นะ เพื่อให้เราได้มีโอกาสสัมผัสรสชาติของปัจจุบัน การใช้ชีวิตอย่างเร่งรีบเหมือนกับการที่เรากินอาหารคำใหญ่ๆ อย่างรวดเร็วโดยไม่ทันได้ลิ้มรสชาติที่แท้จริงของมัน เราอาจจะทำสิ่งต่างๆ มากมายในหนึ่งวันแต่เราได้ซึมซับ หรือรู้สึกกับสิ่งเหล่านั้นจริงๆ สักแค่ไหนกันวาบิซาบิสอนให้เรา จงอยู่กับปัจจุบัน เพราะช่วงเวลาปัจจุบันนี้แหละ คือของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดที่เรามี อดีตก็ผ่านไปแล้วอนาคตก็ยังมาไม่ถึง สิ่งที่เราสามารถสัมผัสและเปลี่ยนแปลงได้จริงๆก็คือ เดี๋ยวนี้ ลองคิดภาพตามนะครับ คุณเคยมีโอกาสได้นั่งมองพระอาทิตย์ขึ้น หรือตกอย่างตั้งใจไหมครับ แสงสีทองที่ค่อยๆสาดส่องออกมา หรือสีส้มแดงที่ค่อยๆจางหายไปในท้องฟ้า ในช่วงเวลานั้นถ้าเราไม่ได้รีบร้อนที่จะทำอย่างอื่น เราจะสามารถสัมผัสได้ถึงความสงบความงาม และความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติได้อย่างลึกซึ้ง หรือลองนึกถึงการสนทนากับคนที่คุณรักอย่างแท้จริง โดยที่คุณไม่ได้ก้มหน้าก้มตาเล่นโทรศัพท์มือถือ การได้สบตาฟังอย่างตั้งใจ และตอบสนองด้วยความรู้สึกที่แท้จริง มันสร้างความเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งและมีความหมายมากกว่าการคุยกันแบบผ่านๆเยอะเลยใช่ไหมครับ วาบิซาบิสอนให้เราใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน เหมือนกับการที่เราได้ชื่นชมกลิ่นหอมของดอกไม้ระหว่างทางเดิน สัมผัสความเย็นของหยดน้ำค้างบนใบหญ้า หรือรับรู้ถึงลมหายใจเข้าออกของเรา การจดจ่อกับสิ่งเหล่านี้จะช่วยดึงเรากลับมาสู่ปัจจุบัน และทำให้เราตระหนักถึงความงามและความสุขที่ซ่อนอยู่ในช่วงเวลาธรรมดาธรรมดา ลองเปรียบเทียบกับชีวิตของเรา ในวันที่เรารู้สึกว้าวุ่นและใจไม่สงบ ลองหาเวลาสักครู่มาอยู่กับตัวเองอย่างแท้จริงดูไหมครับ อาจจะเป็นการนั่งจิบชาอย่างช้าๆ การเดินเล่นในสวนสาธารณะโดยไม่พกโทรศัพท์มือถือ หรือแม้แต่การนั่งเงียบๆและสังเกตลมหายใจของเรา การทำสิ่งเหล่านี้อย่างตั้งใจ โดยไม่คิดถึงอดีตหรือกังวลถึงอนาคต จะช่วยให้จิตใจของเราสงบลง และเราจะสามารถสัมผัสรสชาติของปัจจุบันได้อย่างชัดเจนขึ้น เพราะชีวิตที่แท้จริงนั้น ไม่ได้อยู่ที่จุดหมายปลายทางที่เรากำลังวิ่งไปหา แต่อยู่ในทุกๆย่างก้าวที่เราได้สัมผัสอย่างมีสติครับ บทเรียนที่ ห้า ความไม่สมบูรณ์แบบ คือลายเซ็นของความเป็นจริง ครับท่านผู้ฟังลองจินตนาการถึงช่วงเวลาที่เรามองย้อนกลับไปในชีวิตของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นความทรงจำที่สุขสมหวัง หรือแม้แต่ความผิดพลาดและความล้มเหลวที่เราเคยเผชิญ ในแต่ละช่วงเวลานั้นมันได้ทิ้งร่องรอยบางอย่างไว้ในตัวเราใช่ไหมครับ ร่องรอยเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นบาดแผลทางกายหรือทางใจ ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวของเรา และวาบิซาบิสอนให้เรามองว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่ต้องปกปิดด้วยความอับอาย แต่มันคือลายเซ็นของความเป็นจริง ที่บ่งบอกว่าเราได้มีชีวิตอยู่และได้เติบโตผ่านประสบการณ์ต่างๆมาแล้ว ในโลกที่เรามักจะพยายามนำเสนอแต่ด้านที่สวยงามและสมบูรณ์แบบของตัวเอง เราอาจจะรู้สึกว่าความไม่สมบูรณ์แบบเป็นสิ่งที่ต้องแก้ไขหรือกำจัดออกไป ราวกับว่ามันเป็นตำหนิที่ทำให้คุณค่าของเราลดลง แต่วาบิซาบิกลับมองว่า ความไม่สมบูรณ์แบบนี้แหละคือสิ่งที่ทำให้เราเป็นจริง มันคือสิ่งที่ทำให้เราแตกต่างจากภาพที่ถูกสร้างขึ้นมาอย่างสมบูรณ์แบบไร้ที่ติ ลองคิดภาพตามนะครับ คุณเคยเห็นงานศิลปะที่สร้างจากวัสดุธรรมชาติไหมครับ อย่างเช่นเครื่องปั้นดินเผาที่อาจจะมีรูปทรงที่ไม่สมมาตร หรือไม้แกะสลักที่มีรอยแตกตามธรรมชาติ ร่องรอยเหล่านั้นไม่ได้ทำให้งานศิลปะชิ้นนั้นด้อยค่าลงเลย ในทางกลับกันมันกลับเพิ่มความน่าสนใจ ความเป็นเอกลักษณ์และความรู้สึกถึงความเป็นธรรมชาติให้กับชิ้นงาน มันบอกเล่าถึงวัสดุที่ใช้กระบวนการสร้างสร้างสรรค์ และแม้แต่กาลเวลาที่ผ่านไป ชีวิตของเราก็เช่นกันครับท่านผู้ฟัง ความไม่สมบูรณ์แบบต่างๆที่เรามี ไม่ว่าจะเป็นลักษณะทางกายภาพที่เราอาจจะไม่ชอบมันทั้งหมด นิสัยบางอย่างที่เรากำลังพยายามปรับปรุง หรือแม้แต่ความผิดพลาดที่เราเคยทำในอดีต สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่ต้องซ่อนเร้นด้วยความรู้สึกผิด แต่มันคือร่องรอยที่แสดงให้เห็นว่าเราเป็นมนุษย์ที่มีเลือดเนื้อ มีความรู้สึกผิดชอบชั่วดี และกำลังอยู่ในกระบวนการของการเรียนรู้และเติบโต ลองเปรียบเทียบกับชีวิตของเรา ในวันที่เรารู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองเพราะ ความไม่สมบูรณ์แบบบางอย่างที่เรามี ลองมองย้อนกลับไปในชีวิตของเราดูไหมครับ ร่องรอยของความยากลำบากที่เราเคยผ่านมา ความผิดพลาดที่เราเคยแก้ไข และความท้าทายที่เราเคยเอาชนะได้ สิ่งเหล่านี้แหละคือสิ่งที่หล่อหลอมให้เราเป็นเราในวันนี้ มันคือลายเซ็นที่บ่งบอกถึงความ resilience ความกล้าหาญ และความแท้จริงของเรา เพราะชีวิตที่สมบูรณ์แบบจริงๆ นั้นอาจจะไม่มีอยู่จริงแต่ชีวิตที่เป็นจริง พร้อมด้วยร่องรอยแห่งประสบการณ์ต่างๆ นี่แหละคือสิ่งที่งดงามและมีคุณค่าที่สุดครับ บทเรียนที่ หก ความสุข ซ่อนอยู่ในรายละเอียดที่เรามักมองข้าม ครับท่านผู้ฟังลองจินตนาการถึงวันที่แสนจะวุ่นวายของเรานะครับ เราอาจจะจดจ่ออยู่กับเป้าหมายใหญ่ๆ ที่อยู่ข้างหน้ากับสิ่งที่ต้องทำให้สำเร็จ จนบางครั้งเราก็ลืมที่จะสังเกตสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดขึ้นระหว่างทาง เหมือนคนเดินทางที่มุ่งมั่นไปยังจุดหมายปลายทาง จนพลาดที่จะชื่นชมดอกไม้สวยๆ ที่บานอยู่ริมข้างทางวบิสบิเข้ามาเพื่อสะกิดใจเราเบาๆ ว่าความสุขที่แท้จริงนั้น บ่อยครั้งซ่อนอยู่ในรายละเอียดที่เรามักมองข้าม ในสิ่งที่เราคิดว่ามันธรรมดาเสียจนเกินไปที่จะใส่ใจ ในโลกที่เต็มไปด้วยการแสวงหาความสุขจากสิ่งของราคาแพง จากประสบการณ์ที่แปลกใหม่และน่าตื่นเต้น วบิสบิชวนให้เราลองปรับโฟกัสของเราใหม่ ให้เราลองลดความคาดหวังจากสิ่งใหญ่ๆลงบ้าง แล้วหันมาเปิดใจให้กับความสุขที่เรียบง่าย ที่มักจะปรากฏตัวในรูปแบบของรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ในชีวิตประจำวันของเรา ลองคิดภาพตามนะครับ คุณเคยรู้สึกถึงความอบอุ่นที่แผ่ซ่านเมื่อได้จิบกาแฟร้อนๆ ในเช้าวันที่อากาศเย็นไหมครับ หรือเคยสังเกตแสงแดดอ่อนๆ ที่ส่องลอดหน้าต่างเข้ามาในช่วงบ่าย สร้างเงาที่สวยงามบนพื้นห้องไหมครับ หรือแม้แต่รอยยิ้มเล็กๆของคนที่คุณรัก โดยไม่มีเหตุผลพิเศษ สิ่งเหล่านี้อาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องธรรมดามากๆ จนเราแทบจะไม่ทันได้สังเกต หรือให้ความสำคัญกับมัน แต่ว่าบิซบิสอนให้เราตั้งใจ ที่จะรับรู้และซึมซับความรู้สึกดีๆเหล่านี้ เพราะมันคือหยดน้ำเล็กๆ ที่ค่อยๆ เติมเต็มแก้วแห่งความสุขในใจของเรา วบิซบิสอนให้เรามีสติกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน ให้เราลองใช้ประสาทสัมผัสของเราอย่างเต็มที่ มอง ฟังดมชิม และสัมผัสกับโลกรอบตัวเราอย่างตั้งใจ เมื่อเราทำเช่นนั้น เราจะเริ่มตระหนักว่า ความสุขไม่ได้จำเป็นต้องมาจากเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่ หรือของขวัญราคาแพงเสมอไป แต่มันสามารถพบได้ในความธรรมดาที่ไม่ธรรมดา ในทุกๆลมหายใจที่เราหายใจเข้าไป ในทุกๆก้าวที่เราเดิน และในทุกๆความสัมพันธ์ที่เรามี ลองเปรียบเทียบกับชีวิตของเรา ในวันที่เรารู้สึกท้อแท้หรือเบื่อหน่ายกับชีวิตประจำวัน ลองหยุดพักสักครู่แล้ว มองไปรอบๆตัวดูไหมครับ ลองสังเกตใบไม้ที่ไหวตามลมฟังเสียงนกร้องเจ้ยแจ้ว หรือสัมผัสความนุ่มนวลของผ้าห่มที่เราห่มในทุกคืน ความสุขอาจจะไม่ได้รอเราอยู่ที่ปลายทางของความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ แต่อาจจะกำลังรอเราอยู่ตรงนี้ ในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ที่เรามักจะมองข้ามไป การฝึกที่จะชื่นชมและดื่มด่ำกับสิ่งเหล่านี้ จะทำให้ชีวิตของเรามีความหมาย และมีความสุขมากขึ้นอย่างน่าประหลาดครับ บทเรียนที่ เจ็ด โอบรับทุกสิ่งอย่างที่มันเป็น ครับท่านผู้ฟังมาถึงบทเรียนสุดท้ายจากปรัชญาวาบิซาบิแล้วนะครับ และบทเรียนนี้เปรียบเสมือนอ้อมกอดที่อบอุ่น ที่รวบรวมและสรุปทุกสิ่งที่เราได้พูดคุยกันมานั่นก็คือการโอบรับทุกสิ่ง อย่างที่มันเป็น ลองจินตนาการถึงช่วงเวลาที่เราพยายามเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของเรานะครับ อาจจะเป็นตัวเราเองผู้คนรอบข้าง หรือแม้แต่สถานการณ์ที่เราเผชิญอยู่เราอาจจะรู้สึกขัดใจ ไม่พอใจและพยายามที่จะแก้ไข ให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่เราต้องการแต่บ่อยครั้ง ความพยายามนั้นกลับนำมาซึ่งความเหนื่อยล้า ความขัดแย้งและความไม่สงบในจิตใจ วาบิซาบิเข้ามาในจุดนี้ เพื่อเชื้อเชิญให้เราลองปล่อยวาง ความต้องการที่จะควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง และหันมายอมรับความเป็นจริงของสิ่งต่างๆ อย่างที่มันเป็นไม่ใช่ด้วยความเฉยเมยหรือยอมจำนน แต่ด้วยความเข้าใจที่ลึกซึ้งว่า ทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนมีการเปลี่ยนแปลงไม่เที่ยงแท้ และมีความไม่สมบูรณ์แบบเป็นธรรมดา ลองคิดภาพตามนะครับ คุณเคยเห็นแม่น้ำไหลไหมครับ มันไม่เคยหยุดนิ่ง มันอาจจะไหลเชี่ยวบ้างเอื่อยๆบ้าง บางช่วงอาจจะใสสะอาดบางช่วงอาจจะขุ่นข้น แต่แม่น้ำก็ยังคงไหลไปตามธรรมชาติของมัน มันไม่ได้พยายามที่จะหยุดการเปลี่ยนแปลง หรือต่อต้านสิ่งที่เข้ามาในเส้นทางของมัน มันเพียงแค่ยอมรับและไหลไปตามวิถีของมัน ชีวิตของเราก็เช่นกันครับท่านผู้ฟัง มันเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน มีทั้งสุขและทุกข์ มีทั้งความสำเร็จและความล้มเหลว การพยายามต่อต้านหรือปฏิเสธสิ่งที่เกิดขึ้น เหมือนกับการพยายามกั้นแม่น้ำไม่ให้ไหล มันย่อมนำมาซึ่งความขัดแย้งและความทุกข์ แต่วาบิซาบิสอนให้เราเรียนรู้ที่จะไหล ไปกับกระแสของชีวิตยอมรับทั้งสิ่งที่ชอบและสิ่งที่ไม่ชอบ เข้าใจว่าทุกสิ่งล้วนมีเหตุผลและมีคุณค่าในตัวของมันเอง ลองเปรียบเทียบกับชีวิตของเรา ในวันที่เราเผชิญกับความผิดหวังความสูญเสีย หรือสิ่งที่ไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวัง การพยายามโทษตัวเองโทษคนอื่น หรือจมอยู่กับความเสียใจอาจจะทำให้เราติดอยู่ในวังวนของความทุกข์ แต่วาบิซาบิชวนให้เราลองมองเหตุการณ์เหล่านั้นด้วยมุมมองที่กว้างขึ้น ยอมรับว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เรียนรู้จากมันและค่อยๆก้าวต่อไป การโอบรับทุกสิ่ง อย่างที่มันเป็นไม่ได้หมายความว่าเราต้องเพิกเฉยต่อความทุกข์หรือความไม่ยุติธรรม แต่มันคือการเริ่มต้นจากการยอมรับความจริง เพื่อที่เราจะได้มีพลังที่จะจัดการกับมันอย่างชาญฉลาด และมีสติมันคือการเปิดใจให้กับความเป็นไปได้ใหม่ๆ และค้นพบความสงบภายใน แม้ในท่ามกลางความวุ่นวายเพราะท้ายที่สุดแล้ว ความสุขที่แท้จริงอาจจะไม่ได้อยู่ที่การมีทุกอย่างที่สมบูรณ์แบบ แต่อยู่ที่การที่เราสามารถอยู่ร่วม กับทุกสิ่งอย่างที่มันเป็นได้อย่างสงบสุขและเข้าใจครับ ครับท่านผู้ฟังเคยไหมที่รู้สึกว่าชีวิตต้องไปตลอด คลิปนี้จะพาไปรู้จักวาบิซาบิ ปรัชญาที่มองความงามในความไม่สมบูรณ์แบบ ความเก่าและความเรียบง่าย วาบิซาบิไม่ใช่แค่สไตล์ แต่เป็นวิธีมองโลกที่ชวนตั้งคำถามว่าทำไมต้องสมบูรณ์แบบ ทำไมร่องรอยกาลเวลาไม่สวย ทำไมความสุขต้องหรูหรา คลิปนี้จะทำให้คุณมองสิ่งรอบตัวเปลี่ยนไป ตั้งแต่ถ้วยกาแฟถึงความสัมพันธ์ แล้วคุณล่ะเคยเหนื่อยกับความสมบูรณ์แบบไหม เคยเห็นงามในสิ่งที่ไม่แป๊ะหรือเปล่า คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ กดไลค์แชร์ให้เพื่อนที่อยากพักจากความแป๊ะด้วยครับ สวัสดีครับ